สวัสดีครับ ทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าบุหรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอันตรายต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเกิดโรคมะเร็ง การเกิดโรคปอดนะครับแล้วก็โรคทางด้านโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆ อีกมากมายนะครับ มันก็เลยทำให้คนเราเนี่ยพยายามที่จะหาสิ่งที่มาทดแทนบุหรี่ แล้วก็พยายามจะให้มันปลอดภัยมากกว่า เช่น บุหรี่ไฟฟ้า ไอคอสหรือสิ่งต่างๆ มากมาย แต่สุดท้ายนะครับเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี ทีนี้ครับแน่นอนมันก็เลยมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นๆ ออกมาอีกเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Snus นะครับ Snus เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดกันเลยว่ามันคืออะไรมาทดแทนบุหรี่ได้ไหม แล้วมันอันตรายหรือเปล่า ถ้าเราจะใช้เราต้องกังวลเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ Snus เนี่ยนะครับมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศสวีเดนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายประเทศที่มีการผลิตนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับมันไม่ได้ถูกกฎหมายในทุกประเทศบนโลกนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ดูให้ดีแล้วกันนะครับ ว่าจะไปประเทศไหนที่เขายอมรับแล้วประเทศไหนที่เขาไม่ยอมรับแล้วท่านอาจจะติดคุกก็ได้ ถ้าเกิดว่าเอาไปในประเทศที่เขาไม่ยอมรับ เช่นออสเตรเลียเป็นต้นนะครับ Snus คืออะไรนะครับ Snus เนี่ยมันคือการที่เขาเอาใบยาสูบเนี่ยมาบดเป็นผงทำการฆ่าเชื้อ แล้วก็เติมความเป็นด่างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตกับโซเดียมคาร์บอเนตเข้าไปในนั้น แล้วก็บางแบรนด์นะครับอาจจะมีการแต่งกลิ่นต่างๆนะครับ เช่นมีกลิ่นมิ้นท์กลิ่นทางพวกส้มพวกมะนาวอะไรอย่างนี้เข้าไป หรือก็แล้วแต่ว่าเขาจะแต่งกลิ่นอะไรนะครับ โดย Snus เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบหลักๆนะครับ แบบแรกคือเรียกว่า loose snus นะครับ คือเป็นผงสีน้ำตาลน้ำตาล อีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบ portion snus นะครับ คือเขาใส่มาเป็นถุงนะครับ มีแบบผงเหมือนแป้งเลย อีกอันนึงก็เป็นแผ่นใส่ไว้ในซองเล็กๆนะครับ โดยวิธีที่เขาใช้เนี่ยคือเขาจะเอาพวกเนี้ยมาใส่ไว้ข้างใต้ริมฝีปากบนด้านในนะครับ เปิดริมฝีปากด้านบนข้างในแล้วก็ใส่ไว้ข้างใน มันจะทำให้เกิดการดูดซึมนิโคตินซึ่งมีอยู่ในนั้น เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงผ่านทางเยื่อเมือกที่อยู่ตรงปากเราเนี่ยนะครับทำให้เราได้นิโคตินเข้าไปนะครับ โดยเขาก็เชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ยเนื่องจากมันไม่มีการเผาไหม้อะไรเลย เหมือนกับบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าไอคอสนะครับไม่มีการเผาไหม้ไม่มีการให้ความร้อน ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจึงก่อมะเร็งได้น้อยกว่านะครับ นี่คือเป็นความคิดของเขานะครับ แล้วก็แน่นอนครับ คนที่เขาได้นิโคตินเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องรู้สึกว่าร่างกายกระชุ่มกระชวยนะครับทำให้มีแรงทำให้รู้สึกไม่ค่อยเพลียนะครับ อารมณ์ก็แจ่มใส อาจจะไม่ได้กินอาหารเยอะนะครับ ความอ้วนก็จะลดลงได้ ดังนั้นก็เลยมีคนเล็งเห็นว่าถ้าเราได้นิโคตินเข้าไปเปล่าๆเนี่ยมันน่าจะดี แล้วแถมอันนี้มันมีรสชาติอีกก็สรุปว่าเฮ้ยน่าจะมาทดแทนในสิ่งที่มันอันตรายได้ในกรณีของบุหรี่นะครับ นั่นคือที่มาที่ไปของมัน ทีนี้เราต้องมาเข้าใจก่อนครับว่าไอ้ Snus เนี่ยนะครับ มันมีส่วนประกอบอะไรที่เป็นหลักอยู่ในนั้นบ้างนะครับหลักๆของมันก็คือนิโคตินครับแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีนิโคตินไม่เท่ากันนะครับส่วนใหญ่จะมีสักประมาณ8มิลลิกรัมต่อ1กรัมของ Snus ก็คือต่อไอซองเล็กๆของมันนะครับ อันนี้คือโดยทั่วไป อย่างไรก็ตามครับมันมีบางยี่ห้อเนี่ยมีสูงถึง43มิลลิกรัมเลยทีเดียว ไอ้ตัวเลขพวกนี้หลายคนก็คงจะนึกภาพไม่ออกว่ามันสูงแค่ไหนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในบุหรี่1ตัวเนี่ย1มวนเนี่ย มันมีปริมาณนิโคตินที่เราดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ประมาณสัก2มิลลิกรัม นะครับดังนั้น Snus เนี่ยนะฮะ8มิลลิกรัมต่อ1กรัมซึ่งก็คือว่าเยอะกว่าบุหรี่ธรรมดาประมาณสัก4เท่า แล้วถ้าเกิดคุณไปเอา Snus ยี่ห้อที่มันมีตัวนิโคตินสูงๆเนี่ยเป็นไงครับสูงถึง43มิลลิกรัมแปลว่ามันสูงกว่าบุหรี่1มวน20เท่าครับคุณก็จะได้นิโคตินเข้าไปเต็มๆนะฮะ ทีนี้ครับ คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้บุหรี่ธรรมดาเนี่ย มันก่อโรคมะเร็ง มันมี2ตัวหลักๆตัวแรกก็คือ polycyclic aromatic hydrocarbon ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ที่มันไม่สมบูรณ์ตัวนี้ก่อมะเร็งแต่เนื่องจาก Snus เนี่ยมันไม่ได้เกิดการเผาไหม้ดังนั้นจึงไม่เกิดปรากฏการณ์ตัวนี้จะไม่มีสารพิษตัวนี้ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อไนโตรซามีนนะครับไนโตรซามีนเนี่ยมันอาจจะออกมาได้จากตัวใบยาสูบจากปฏิกิริยาต่างๆดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เขาผลิต Snus เนี่ยจึงมีการกำหนดมาตรฐานให้ตรวจสอบสารไนโตรซามีนครับ ถ้ามีไนโตรซามีนเกินมันก็จะไม่สามารถที่จะเอามาวางขายได้ นะครับอย่างไรก็ตามครับมันไม่ได้แปลว่าไม่มีไนโตรซามีนแล้วไนโตรซามีนเนี่ยเป็นสารที่ก่อมะเร็งได้ครับ มันแปลว่าอะไรล่ะแปลว่า คุณอาจจะได้พิษจากตัว นิโคติน แล้วก็อาจจะได้พิษจากตัวไนโตรซามีนซึ่งมันปนอยู่โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไปหามาจากแหล่งซึ่งไม่มีการตรวจไนโตรซามีนอย่างมีมาตรฐานถ้าคุณไปซื้อมาจากออนไลน์เอามาจากแหล่งนั้นแหล่งนี้อย่างที่คนเขาบอกว่าเอ้ยนี่มันดี อาจจะโดน ปัญหาได้ครับเพราะตัวนี้ไม่มีการควบคุมใดๆทั้งสิ้นยกเว้นว่าผลิตมาจากแหล่งที่มีมาตรฐานนะครับ ต่อมาคือ แล้วอันตรายไหม นิโคตินเนี่ยตัวมันเองมีอันตรายอยู่แล้วครับมันทำให้คุณเสพติดครับแน่ๆนิโคตินทำให้คุณเสพติด แล้วมันก็เป็นสารที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการหดตัว ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคุณใช้มันเรื่อยๆเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูง โรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดส่วนปลายต่างๆตามมาได้ ทำให้มีเลือดไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดี คนที่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆ กระดูกหัก เย็บซ่อมเส้นเอ็น ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์นิโคตินนะครับ แผลมันก็หายช้า การฟื้นตัวก็จะช้าลง นะครับพวกนี้การฟื้นตัวจะช้าลงหมดเลย แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับ มันมีโอกาสที่จะเกิด การเป็นหมันได้ นะครับ เกิดการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ ถ้าเป็นคนตั้งครรภ์แล้วใช้นะครับ ลูกออกมาเนี่ยก็อาจจะคลอดก่อนกำหนด อาจจะตายระหว่างคลอด หรืออาจจะคลอดมาแล้ว มีปัญหาต่างๆ เพราะว่า มันทำให้หลอดเลือดหดตัว เด็กทารกในครรภ์เนี่ยกำลังต้องการเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆถูกไหมครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ มันก็เจริญเติบโตไม่ได้ ก็จะเกิดปัญหาต่างๆ ตามมาได้ โดยเฉพาะเวลาที่คลอดออกมานะครับ นี่คือปัญหาของนิโคติน นะฮะ ต่อมาปัญหาของไนโตรซามีนครับ มันทำให้เกิดมะเร็งได้ แล้วก็มันมีงานวิจัยตัวหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น systematic review นะครับ คือเขาเอางานวิจัยหลาย ๆ อันเนี่ยมาศึกษาดูซิว่าไอ้ตัว snus เนี่ยจริง ๆ แล้วมันทำให้เกิดมะเร็งได้ไหม นะครับ ทั้งๆที่เขาควบคุมปริมาณสารไนโตรซามีนแล้ว ก็พบว่ามันอาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ครับ แต่ต่างจาก ตัวนิโคตินกับบุหรี่ธรรมดาที่สูบเข้าไปนะครับ เพราะถ้าสูบเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันเข้าไปสู่หลอดลมเข้าไปสู่ปอด อาจจะทำให้เกิดมะเร็งปอดหรือถุงลมโป่งพองได้ แต่ snus เนี่ย เนื่องจากมันไม่ใช่การสูดเข้าไป คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องปอดนะครับ คุณจะไม่มีมะเร็งปอด คุณจะไม่มีหลอดลมมันมีปัญหาหรือถุงลมโป่งพองแต่อย่างใด แต่ครับ มันอยู่ในปากใช่ไหมอยู่ในคอ อยู่ในหลอดอาหาร อยู่ในทางเดินอาหาร ดังนั้นครับเขาเจอว่าการใช้ snus เนี่ยอาจจะทำให้มีมะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งทวารหนักได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาเจอนะครับว่ามันสามารถก่อมะเร็ง ได้เช่นกัน ส่วนใครจะเกิดมะเร็งขึ้นมานั้นตอบไม่ได้ครับ เพราะแน่นอนครับมันก็จะมีคนที่เขาใช้มานานแล้วก็ไม่เกิดโรคอะไรเลย อย่างที่เมื่อกี้เตือนไป แต่มันก็จะมีบางคนครับใช้ปุ๊บก็เกิดโรค นะฮะถามว่าทำไม ก็ต้องบอกว่าร่างกายของคนเราครับมันถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน ดังนั้น บางคนเกิดบางคนก็ไม่เกิดก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัย ถ้าคุณใช้มานานๆแล้วบอกว่าไม่เป็นอะไร คุณอาจจะโชคดี ส่วนคนอื่นเขาอาจจะไม่โชคดีเหมือนคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับว่ามันไม่สามารถใช้ข้อสรุปของคนคนหนึ่งไปอธิบายอีกคนหนึ่งได้นะครับ การใช้ snus ถามว่ามันช่วยในการเลิกบุหรี่หรือเลิกบุหรี่ไฟฟ้าไหม คำตอบก็คือยังไม่มีหลักฐานว่ามันสามารถช่วยได้ครับ เพราะมันก็คือสารเสพติดนิโคตินที่ทำให้คุณไปติดนั่นแหละนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าใครไปดูประเทศแถบสแกนดิเนเวียนโดยเฉพาะตรงสวีเดนเนี่ยจะพบว่าประชากรของเขาไม่ค่อยสูบบุหรี่ครับเขาจะใช้ตัว Snus นี่แหละนะฮะนั้นอาจจะพอช่วยทำให้เขาเปลี่ยนใจมาใช้ตัวนี้แทนได้นะครับอย่างไรก็ดีครับอย่างที่บอกมันไม่ได้ปลอดภัย 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็แล้วแต่นะฮะแล้วนิโคตินก็เป็นสิ่งเสพติดด้วย นะครับ งั้นเราจะได้รู้เท่าทันว่า Snus มันคืออะไรใช้บ่อยแค่ไหนแล้วมันมีนิโคตินแค่ไหนนะครับนิโคตินก็ต้องแล้วแต่ยี่ห้อคุณต้องไปดูแต่ละยี่ห้อของคุณว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณใช้เยอะผลข้างเคียงของมันก็เยอะนะครับแล้วของพวกนี้เวลาที่คุณจะเลิกนะไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายแต่ถามว่าหักดิบเลยได้ไหม ได้ครับของพวกนี้สามารถหักดิบได้เลยมันไม่ได้เกิดผลเสียอะไรต่อร่างกายเพียงแต่ว่าคุณจะเกิดความอยากนิโคตินขึ้นมาเยอะเลยนะครับในช่วงแรกที่คุณเลิก Snus หรือผลิตภัณฑ์ที่มีนิโคตินใหม่ๆเนี่ยนะครับคุณก็จะมีอาการหงุดหงิดนะครับรู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะฮะแล้วบางคนก็หิวกินเยอะน้ำหนักขึ้นนะฮะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สูบเข้าไปเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการไอมากขึ้นนะครับซึ่ง Snus ไม่ได้สูบนะ Snus นี่เอาไว้ใต้ริมฝีปากด้านบนนะครับนั้นจะไม่มีอาการทางปอดจะไม่มีอาการไอถ้าคุณเลิก Snus แล้วคุณมีอาการไอมีเสมหะเยอะ ไปหาเหตุผลอื่นครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Snus นะครับ พวกนี้หักดิบได้นะแต่เวลาที่จะหักดิบเนี่ยคุณจะต้องมีการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเช่นบอกว่า ฉันจะเลิกเพื่ออะไรสักอย่างเช่นวันเกิดของตัวเองวันเกิดของลูกนะครับหรือ เนื่องในโอกาสที่เรา ได้อะไรใหม่ๆมาในชีวิตเราก็จะตั้งว่าเนี่ยเราจะเลิกเพราะเหตุผลนี้แล้วก็ตั้งวันให้ชัดเจนว่าเราจะเลิกเมื่อไหร่พอถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในการใช้เนี่ยเราต้องทิ้งมันไปให้หมดจะได้ไม่กลับไปยุ่งกับมันใหม่นะครับแล้วก็อดทน แน่นอนครับเวลาที่เรามีความอยากนิโคตินหรืออยากบุหรี่หรือ Snus หรือ IQOS หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีความทรมาน การออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้การอาบน้ำเย็นๆการเคี้ยวหมากฝรั่งการใช้ยาดมนะครับหรือบางคนอาจจะใช้ตัวมะนาวฝานที่เราอาจจะเจอ ในเมี่ยงคำเนี่ยฝานเล็กๆที่มีเปลือกคุณอมไว้ใต้ปากตรงนั้นก็จะสามารถช่วยทำให้คุณ หยุดอาการที่อยากนิโคตินได้นะครับ ส่วนคนที่บอกว่าอยากจะไปใช้ผลิตภัณฑ์นิโคตินเสริมเช่นมันมีแผ่นแปะมีเป็นแบบเอาไว้อมใต้ลิ้นเอาไว้เป็นหมากฝรั่งไว้เคี้ยวพวกนั้นคือนิโคติน เพียวๆไม่มีสารไนโตรซามีนไม่มีอะไรปนแน่ๆแต่คุณก็จะได้ปัญหาจากนิโคติน นะครับซึ่งสุดท้ายถ้าใครใช้วิธีนั้นในการเลิกบุหรี่หรือเลิกผลิตภัณฑ์จากบุหรี่นะครับคุณก็จะต้องพยายามในการไปหยุดมันอยู่ดี บางคนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นผิดครับ คือใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่ามันได้นิโคตินมารู้สึกดี คุณก็เลยใช้มันใหญ่เลย กลายเป็นว่าคราวนี้ติดนิโคตินปริมาณมาก แล้วก็เกิดโรคความดันโลหิตสูง เกิดโรคหัวใจ เกิดโรคทางหลอดเลือดสมองนะครับ หรือว่าบางคนก็แน่นอนครับ มีปัญหาเรื่องของ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นะฮะ และถ้าเป็นผู้หญิงท้องใช้ก็มันมีปัญหาแน่นอน ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ให้นมบุตรใช้แน่นอนครับ ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนปลอดภัยเลยสักตัว มันก็ออกสู่น้ำนมไปที่ลูกได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการใช้พวกนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักผลิตภัณฑ์ Snus เพิ่มมากขึ้นนะครับ มาเล่าให้ฟังสั้นๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเริ่มจะเข้ามาในประเทศไทยพอสมควรแล้วนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังแล้วไปเอามาเนี่ย เราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ตัว Snus เนี่ยลักษณะของมันจะอยู่ในกล่องกลมๆนะครับ แล้วถ้าเราไม่รู้นะ ถ้าเกิดเด็กเอาไปใช้อ่ะ เด็กเราคิดว่าเป็นของเล่น เอามากินได้ เด็กเล่นนิโคตินไปมีปัญหานะครับ มีปัญหาอันตรายต่อสุขภาพของเด็กด้วย ดังนั้นถ้าจะใช้เนี่ยระมัดระวังดีๆ เก็บดีๆ และสุดท้าย Snus ก็ไม่ใช่ของปลอดภัยครับ มันก็มีปัญหาเหมือนกัน อ้ออีกอย่างหนึ่งซึ่งลืมเล่า ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะรู้ว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขามีอายุยืน แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเขาใช้ Snus ยังมีอายุยืนอยู่อีกเหรอ คุณต้องไปดูนะครับว่าคนที่เขาใช้ Snus เนี่ยเขาอายุยืนจริงหรือเปล่าหรือไอ้คนอื่นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอายุยืนกว่าเขา นะครับ ต้องไปดูแยกตรงนี้นะครับ เราจะดูภาพรวมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะเอาเรื่องของ Snus มาเป็นกฎเกณฑ์อย่างเดียวในการที่จะอายุยืนไม่ได้นะครับ เราก็ต้องดูการใช้ชีวิตอย่างอื่นด้วย เช่น อาหารการกินเขาเป็นยังไง เขาออกกำลังกายแบบไหน อากาศบ้านของเขาเป็นยังไง มลพิษมีไหมนะครับ แล้วก็สภาพจิตใจของเขา ความเครียดของเขามันเป็นยังไงนะครับ เราไม่ได้ดูเรื่องของประเด็นหนึ่งประเด็นแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเพราะอันเนี้ยเขาถึงอายุยืน มันเป็นเพราะอันนี้เขาถึงอายุสั้นนะครับ เราบอกแบบนั้นไม่ได้ เราต้องเข้าใจในบริบททั้งหมดก่อนนะครับ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีความสงสัยเรื่องของ Snus อะไรก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แต่แน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์จากบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านะครับฮุกก้าหรือ การสูบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสูบเข้าไปนะไม่มีตัวไหนปลอดภัย บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ปลอดภัย ถ้าเป็นบุหรี่ชนิดแบบเคี้ยวแบบกิน ก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี แต่อย่างน้อยมันปลอดภัยกว่า การที่สูบเข้าไปนะครับ เพราะว่าผลต่อปอดเนี่ยมันไม่มี แต่มันจะมีผลต่ออย่างอื่นอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้แทนนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ